แม่งมันปล่อยคาร์ดไม่ได้เลยปล่อยคาร์ดรถไม่ไปเลย
ครับผมนะฮะอันนี้เป็น เกิดปัญหาของเรานะฮะ
เป็นไงเหยียบคลัตช์แล้วรถวิ่ง
ดูนะฮะเหยียบคลัตช์ดู
เหยียบคลัตช์รถวิ่ง
โอ้
เคยเจอไหมครับเหยียบคลัตช์รถวิ่ง
อ่า
ปล่อยคลัตช์รถดับ
ดูครับ
นี่แหละครับเพิ่งเจอที่ไทเกอร์คันนี้คันแรกครับ
อาจารย์แดงของเรา เดี๋ยวเก็บเตอร์นะ
แม่งยก คาร์ด
ดูดิถ่ายนี่เวลาก็จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยดูนะครับดูเปลี่ยนเกียร์นะครับ
อ่า
เป็นไงเป็นไง ต้องเหยียบคลัตช์ไม่งั้นรถไปไม่ได้นะครับ เป็นไปได้ไง ถ้าพูดกันตามความนั่นแล้วนะมันไม่น่าจะใช่เลย
ช่วงปีนี้มันวิ่งได้
เนอะ ที่ละคนคิดคด ได้ไงวะ เหยียบคลัตช์ขับ
พี่ก็ไม่ได้บอกว่า